ฉันทำไอศครีมหกใส่รองเท้าอ่ะ โอ้ นี่แหละไอเดียของฉัน มันจะทั้งอร่อยและก็สวยงาม เอาพู่กันมา ทารองเท้าให้เป็นสีชมพู งานนี้ต้องใช้ฝีมือด้วยนะ สีชมพูสวยจังเลย สดใสแล้วก็น่ารัก โอ้หมดซะแล้ว แต่ว่าฉันยังมีไอเดียอีกนะ ฉันจะใช้โคนวาฟเฟิลมาทำของตกแต่งรองเท้าผ้าใบ สุดยอดเลย ทีนี้เหลือแค่โรยท็อปปิ้งน่ารักน่ารัก ตอนนี้ฉันมีรองเท้าผ้าใบที่ทั้งสวยและก็อร่อยอีกด้วย มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆนั่นเสียงอะไรนะสาวๆฉันจะล้มอะสเก็ตบอร์ดพังเลย แต่ไม่เป็นไร ฉันต้องการแค่ล้อ เอาออกมาได้ยังไง ออกมาแล้ว มันจะไม่ใช่แค่รองเท้าผ้าใบธรรมดา แต่จะเป็นรองเท้าโรลเลอร์สเก็ต และก็สวยมากๆด้วย รองเท้าผ้าใบที่มีล้อ ต่อไปใช้หลอดหลากหลายสี เอามาติดกาวที่ด้านหลังของรองเท้า ทำทั้งสองด้าน และจากนั้นก็ติดปีกเล็กๆด้วย และมีของเล่นชิ้นหนึ่ง เหลือแค่ต้องติดสติกเกอร์ แค่นี้ก็น่ารักแล้ว